สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ขับรถมาทางจันทบุรีเนี่ยนะครับ ถนนสุขุมวิท ริมถนนสุขุมวิทแถบจันทบุรีเนี่ยเขาก็มีวางขายต้นไม้ที่มันหายากนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าปรงชะเมา หรือปรงเขาชะเมา ซึ่งมันเป็นปรงชนิดหนึ่ง มันเป็นปรงเฉพาะถิ่นนะครับ แล้วก็มันเป็นปรงที่สวยงามมากท่านผู้ชมต้นนี้เนี่ยโอ้โห ราคาเป็นแสน ถามเขาแล้ว120,000ครับเนี่ย อันนี้ก็ต้นนี้ก็ประมาณสัก 45,000เนี่ยเขาบอกว่าพร้อมส่งเลยนะไปส่งให้ไปปลูกให้แต่ในเขต จันทบุรี Cholburi ระยองภาคตะวันออกเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะ บวกเป็นค่าขนส่งเข้าไปก็ไม่มากไม่มายนะฮะก็ไปปลูกให้เลยเนี่ยครับ ปรงชะเมาเนี่ยครับมันเป็นปรงที่สวยงามมันโตช้า แล้วก็ทนขึ้นได้ทุกสภาพดินไม่ว่าดินแฉะดินร่วนดินแห้งดินแล้งดินลูกรังขึ้นได้หมดนะครับปลูกได้หมด
เป็นปรงที่เลี้ยงง่าย
ปลูกในแล้วก็ดูดีสวยงามให้ความสวยงามทนแห้งแล้งมันเหมือนสภาพชีวิตเนี่ยผมชอบปรงชนิดนี้มากเลยเพราะมันคล้ายชีวิตคนที่ต้องต่อสู้ต้องอดทนต้องทนร้อนทนหนาวทนความแห้งแล้งนะขึ้นได้ทุกสภาพอากาศแต่ว่าแล้วก็อายุยืนอันนี้คือสำคัญแต่ว่ามันโตช้า <laughs> ตรงนี้ โตช้านี่แหละมันก็เลยทำให้มันเป็นมีราคาแพงเนี่ยต้นนี้ก็ประมาณถามเขาประมาณ 45,000 ครับท่านผู้ชม ถ้าสนใจนะผมก็ไปปลูกแล้วประมาณสัก 4-5 ต้นนะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามา 0964696359 0964696359 เนี่ยผมชอบต้นนี้มากเลยเนี่ยราคาเป็นแสนโอ้โหแต่ว่ามันก็คุ้มแล้วครับช่วยชีวิตเราเนี่ยโอ้กว่าจะได้เห็นมันขนาดนี้ผมว่าอายุจริงๆมันต้องประมาณสัก50กว่าปีมั้งครับเนี่ยมันถึงจะโตได้ขนาดนี้นะเนี่ยมันอยู่บนยอดเขา นี่ตอนนี้เขาก็มีปลูกขยายพันธุ์ขายแต่ถ้าจะไปซื้อต้นเล็กๆมานะครับตายแล้วเกิดใหม่ก็ไม่ได้เห็นขนาดนี้แล้วครับท่านผู้ชม ถ้ามีตังค์นะซื้อต้นแบบนี้ไปปลูกดีกว่าประดับบ้านนะใบก็ไม่ร่วงให้รกรุงรังนะแล้วก็ได้ความสวยงามมากไม่ใช่สวยงามธรรมดาก็มีต้นไม้อย่างอื่นด้วยนะครับเป็นต้นไม้ใหญ่ไม้ขุดเนี่ยต้นหนึ่งก็หลักหมื่นหลักแสนแล้วครับท่านผู้ชมไม้ขุดเอาไปประดับบ้านประดับสวนนะครับเนี่ย สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับนี่ เนี่ยเขามีหลายอย่างเลยล่ะ เขาก็บอกว่า พี่เข็มช่วยขายให้หน่อย เอาเป็นว่าติดต่อเข้ามานะเผื่อผมได้ค่าในหน้าต้นละสัก100-200นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าอยากได้นะต้นปรงนี่เทียบกับตัวผมเห็นไหม ก็ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์มาเลยเนี่ย โอ้ยมันสวยงาม นี่ ชอบมากเลย ผมซื้อไปปลูกแล้วที่ สุพรรณ โอ้ผมชอบต้นปรงต้นนี้มากแสนกว่าบาท